อ่าไปดู โอ้ไวกิ้ง
กินข้าวเสร็จมาไวกิ้งต่อ
อ่าเดี๋ยวเราจะไปเช่าจักรยานขับรอบ ที่พักนะครับ
ถ้าสมมติมีของเด็ก
อ่าเดี๋ยวเราดูก่อนนะครับว่ามีจักรยานแบบไหนบ้าง
รองเท้าฝั่งนี้ ตัดแต่ นี่ไงมีของเด็กด้วย
นี่นะครับเดี๋ยวเราจะเช่าจักรยานตรงนี้ครับ
อ๋อ มีสามล้อวะ
เขาให้ผู้ใหญ่ขับเปล่า โอเคตอนนี้เราได้จักรยานคนละคันแล้วนะลูกเดี๋ยวเราจะขับไปชมรอบๆที่พักนะครับ ดูว่าแต่ละจุดมีอะไรบ้างเนาะ คุณแม่พร้อม คุณแม่พร้อมไหมแม่คุณแม่ อ่ะไปนะลูก
ไป
อ่ะไปเลย
แม่ไปก่อนแม่นำไป
อ่ะไปเลย ไปเลยเชิญเลยเชิญเลยกลับดีๆนะลูก ไปเลยขับไปเลยลูกขับไปเลย อ่าจุดแรกเรามานะครับอันนี้ mini zoo นะลูกโอเค จอดรถ สปอร์ตของเราไว้ตรงนี้แหละลูกไป
เดี๋ยวรถหาย
อ่ารถสปอร์ตของเราสามคันไม่หายครับไม่หายอ่าไป
รถจะหายไหม
อันนี้จะเป็นโซน mini zoo นะครับโอ้ด้านบนมีคนเล่นกระรอกบิน ไปดูสัตว์กัน โซนนี้นะครับก็จะมีบ้านนก บ้านนกยูงบ้านกระต่ายบ้านแพะอ่าไปลูกดู อันนี้นกยูงนะครับนกยูง นี่คือนกยูงนี่ ทำหนีเลย <laughs> นกนะครับ อันนี้ไก่ ไก่นะครับ อันนี้นกยูงนี่นกยูงสีขาวเห็นไหม นกยูงสีขาว
อันนี้วันก่อนที่มาเล่น
ใช่
อันนี้วัน
คนเล่นเยอะวันนี้
อันนี้วันก่อนที่มาเล่นนะ
ใช่ อ่ามาดูบ้านแพะสิ ก็จะมีให้อาหารได้ด้วยนะครับ อาหารชุดหนึ่งสองร้อยบาทครับ อ่าเดินไปเลยลูก ไปดูแพะสิ ดูกรงแพะสิ อ่าเดินมาลูก อืม ไม่เป็นไร อันนี้กรงแพะนะครับ แต่อากาศร้อนเนาะ เราก็เลยไม่ได้เดินนานเท่าไหร่ เอามาทางนี้ลูก
ไม่มีแล้ว
ไหนไปดู เป็นแพะนะครับ อันนี้เป็นสถานีกระรอกบินนะครับ เออ เห็นแล้ว อ่ะ เดินถอยไปลูก
มีคนจะกระโดดแล้ว
อืมอืมอ่ะเดี๋ยวดู ดูคนกระโดดนะครับ เอ้ยดินถอยมาดิดิ ดูเขาปล่อยตัวนะครับ ไปแล้ว นี่ก็เป็นโซนสนามเด็กเล่นนะครับ อ่ะไปลูกขับจักรยานต่อไปสถานีต่อไป โอเค เดี๋ยวมาจุดนี้ก่อนลูกนะลงมาเลยครับ ดูไดโนเสาร์หน่อยเนาะ
ทีเล็ก
อันนี้มุมเอาไว้ถ่ายภาพได้นะครับ ระวังลูก ระวังครับ <laughs> ทำได้ไง เออเออเออ แป๊บหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าสวนน้ำนะครับ แฟนตาซีวอเตอร์พาร์ค อันนี้คือสวนน้ำนะครับ อันนี้คืออัตราค่าเข้านะครับ โอเค อ่าไปเลย ไปเลยลูกไปเลย ไปเลยไปเลย ไปเลยลูกชิดซ้ายไหมครับ เลี้ยวขวาเลย ระวังหินขรุขระนะลูกพื้น อันนี้เป็นไวกิ้งนะครับ ระวังลูกทางเป็นหลุมครับ อ่าจอดแล้ว จอดแล้วลูก ลูก ไม่เหนื่อยเนอะโอ้โหขับจักรยานรอบรีสอร์ท อ่าโอเค
รถมาขับเร็วมาก
อ่าโอเคเดี๋ยวเราไปพักผ่อนก่อนนะ อ่าปิดคลิปให้ป๊าหน่อยครับ
ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย
โอเคครับฝากติดตามผลงานด้วยนะครับฝากกด subscribe ด้วยนะครับ อ่าบ๊ายบายลูก